ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเสนาเสนอรายวิชาวิทยาศาสตร์ พว สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ หมายถึงสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ เช่น บรรยากาศ ดิน น้ำ ป่าไม้ ทุ่งหญ้า สัตว์ป่า แร่ธาตุ พลังงาน และกำลังแรงงานมนุษย์ เป็นต้น สิ่งแวดล้อม หมายถึงสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา ทั้งสิ่งที่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต เห็นได้ด้วยตาเปล่า และไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า รวมทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้น หรืออาจจะกล่าวได้ว่าสิ่งแวดล้อมจะประกอบด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นในช่วงเวลาหนึ่ง เพื่อสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเอง สิ่งแวดล้อมมีทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตเกิดจากการกระทำของมนุษย์ หรือมีอยู่ตามธรรมชาติ เช่น อากาศ ดิน หิน แร่ธาตุ น้ำ ห้วย หนอง คลอง บึง ทะเลสาบ ทะเล มหาสมุทร พืชพันธุ์สัตว์ต่างๆ ภาชนะเครื่องใช้ต่างๆ และอื่นๆ สิ่งแวดล้อมดังกล่าวจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ โดยเฉพาะมนุษย์เป็นตัวการสำคัญยิ่งที่ทำให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงทั้งในทางเสริมสร้างและทำลาย จะเห็นว่าความหมายของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด ต่างกันที่สิ่งแวดล้อมนั้นรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏอยู่รอบตัวเรา ส่วนทรัพยากรธรรมชาติเน้นสิ่งที่อำนวยประโยชน์แก่มนุษย์มากกว่าสิ่งอื่น
ประเภทของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก ทรัพยากรธรรมชาติแบ่งตามลักษณะที่นำมาใช้ได้สองประเภทใหญ่ ๆ คือ หนึ่ง ทรัพยากรธรรมชาติประเภทใช้แล้วไม่หมดสิ้น ได้แก่ One. ประเภทที่คงอยู่ตามสภาพเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ เลย เช่น พลังงาน จากดวงอาทิตย์ ลม อากาศ ฝุ่น ใช้เท่าไรก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่รู้จักหมด Two. ประเภทที่มีการเปลี่ยนแปลงได้ เนื่องจากถูกใช้ในทางที่ผิด เช่น ที่ดิน น้ำ ลักษณะภูมิประเทศ และอื่น ๆ ถ้าใช้ไม่เป็นจะก่อให้เกิดปัญหาตามมา ได้แก่ การปลูกพืชชนิดเดียวกันซ้ำๆ ซากๆ ในที่เดิม ย่อมทำให้ดินเสื่อมคุณภาพ ได้ผลผลิตน้อยลง ถ้าต้องการให้ดินมีคุณภาพดีต้องใส่ปุ๋ย หรือปลูกพืชสลับและหมุนเวียน
สิ่งแวดล้อมเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญในการดำรงชีวิต การมีสิ่งแวดล้อมที่ดีจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีเช่นเดียวกัน และเมื่อสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญเป็นอย่างมาก การรักษาและดูแลสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่อย่างยั่งยืน จึงถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากเช่นกัน ซึ่งเราเองก็สามารถสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีได้ เริ่มต้นจากที่ครัวเรือนของเรา แล้ววิธีการล่ะ เราต้องทำอย่างไรบ้าง อย่างแรกต้องคำนึงในการดูแลรักษา และใช้ประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยใช้ทรัพยากรเช่น ไฟฟ้า น้ำ น้ำมันเชื้อเพลิง อย่างประหยัดและคุ้มค่า ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ สอง การจัดการขยะในครัวเรือน โดยการคัดแยกขยะอย่างถูกต้อง โดยให้คัดแยกขยะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทได้แก่ ขยะย่อยสลาย ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป และขยะอันตราย เพื่อลดปริมาณขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นจากครัวเรือน ในส่วนของขยะย่อยสลายหรือขยะอินทรีย์ ให้นำมาบริหารจัดการไปทำเป็นปุ๋ยหมัก หรือน้ำหมักชีวภาพ เพื่อบำบัดน้ำเสียในครัวเรือน และนำไปบำรุงต้นไม้ สาม ลดการสร้างมลพิษทางอากาศ โดยการหันมาใช้พลังงานสะอาด หรือการใช้จักรยานในการเดินทาง สี่ เพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยการปลูกต้นไม้ รวมถึงการช่วยดูแลรักษาต้นไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ในครัวเรือนและชุมชนให้น่าอยู่ ห้า ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่น การใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก งดใช้กล่องโฟม งดใช้สารเคมี และหันมาใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพ หรือปุ๋ยอินทรีย์ในการบำรุงต้นไม้และพืชผลทางการเกษตร เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในการพัฒนาและรักษาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ตัวเราเอง เริ่มต้นง่ายๆที่ตัวเรา และเมื่อครัวเรือนของเรามีสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่ ก็จะส่งผลต่อชุมชน และขยายผลให้เมือง มีสภาพแวดล้อมที่ดีและน่าอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป มาร่วมกันสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี เพื่อเมืองที่น่าอยู่ สู่เมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน Green City กันนะครับ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม